สวัสดีค่ะโครเชต์byออมสินนะคะ คลิปนี้เราจะมาพาเพื่อนๆทำแถวที่4นะคะ อันนี้คือเราจบแถวที่3แล้วนะคะ เราก็จะขึ้นแถวที่4ซึ่งเป็น แถวนี้นะคะ แถวนี้ทำดอกเล็กๆตรงนี้นะคะ เราก็จะเริ่มขึ้นโซ่นะคะ ตรงจุดเริ่มต้นของงานนะคะ ขึ้นโซ่7โซ่7นะคะ แล้วก็ พันหัวเข็ม 1,200นะคะ 1,200แล้วก็ลงตรงช่องนี้ เราจะทำ ตรง ดอกเล็กๆตรงนี้นะคะ ลงไป หลักที่2นะคะ หลักที่2หลักที่3 1,200ครั้งนะคะ เสร็จแล้ว โซ่ ต่อไปก็โซ่3นะคะ โซ่3แล้วก็ แทงเฉียงลงตรง นี้ ให้มันเป็นปุ่ม รวบนะคะ แล้วก็ 1,200ลงอีกซ้ำไปอีก3หลัก มันก็จะได้เป็น1ดอกเล็กนะคะ ลง3หลักนะคะ3จะได้แบบนี้นะคะ จะได้ดอกเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็โซ่3ค่ะ โซ่3 1,200ค่ะ ลงตรง จุด ตรงนี้เลย ตรงยอดของ กลีบตรงนี้ ลงไปอย่างนี้นะคะ จะได้แบบนี้ แล้วก็ โซ่3พันหัวเข็ม2ครั้งทำเหมือนดอกที่แล้วนะคะ ปักลงไป3หลัก หลักที่1หลักที่2แล้วก็หลักที่3เสร็จแล้วก็โซ่3โซ่3แล้วก็ ปักเฉียงลงตรงฐานของโซ่3นะคะ ลงตรงนี้ ทำปุ่ม ใจเย็นนะคะ มันอาจจะ ช้านิดนึง เสร็จแล้วก็ พันหัวเข็ม2ครั้งลงซ้ำลงไปอีก3หลักก็จะได้1ดอกเล็กนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปจนจบแถวนะคะเพื่อนๆ แถวนี้เป็นแถวที่4นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันแถวที่5นะคะ เพื่อนๆก็ทำไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ1ดอกเล็กกั้นด้วยโซ่3แล้วก็ปักลงตรง ยอดตรงนี้นะคะ ตรงยอดของ กลีบใหญ่ แล้วก็กั้นด้วยโซ่3คลิปนี้ก็ เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ